โอ้โหท่อดังด้วยโอ้โหท่อซิ่งเว้ย โอ้โห สวนสวนได้สองคนโหดเกิน ไปแล้วกลัว โอ้ ยังไม่จบยังไม่จบ
Everybody fucking jump!
โอ้ย <laughs> เสียวไส้วับวับ แวบแวบวับวับ <laughs> อ๋อน้ำมันเสีย <laughs> แย่แย่แย่ โอเค เฮ้ยเจอวัยรุ่นว่ะ โอ้โหท่อดังด้วยโอ้โหท่อซิ่งเว้ย โอ้โห แก้วแต่ว่าแก้วแต่ว่าหามบีดอีกบีด บีดเสียบีด เลย เอาแทบแล้วนี่ เฮ้ยเจ๊ โอ้ เอาการเนาะ ฟาดแบบสองคือแรกมั้งใช่ปะ ร้อยกว่าเลย นี่จะบ่ร้อยเศร้าอยู่หรอ เฮีย เอาแท้เลย ลองแซงไปก่อนนะมันจะแซงเราไหมวะ มาเลย ตามหลังอยู่วะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห สวนสวนได้สองคนโหดเกิน โอ้แรงเหรอ เอาการเอาการ สองคนก็แรงได้ เสียหมอบ ไปแล้วกลัว โอ้ <laughs> สุดยอดอ่ะ <coughs> แรงจัดเลยน้อง โอ้โห มาทางเดียวกับ เราด้วยอดี <laughs> ใส่กันยาวๆแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> โอ้ ใส่ดันโลไหมนี่ <laughs> ไปต่อให้ออกก่อนดีกว่า เออชะลอชะลอ มาเลยวะ โอ้ ยังไม่จบยังไม่จบ โอ้ <laughs> ยังไม่จบอ่ะเขายังไม่จบ โอ้ เอาการเอาการ <laughs> โอ้มัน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  <laughs> สุดยอดสุดยอด แก้วแก้ว <laughs>